ตำรวจปปปรวมถึงเจ้าที่ปปทไปบุกจับกุมสาวคนหนึ่งเป็นอดีตนิติกรนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะ
ครับ
ทำงานเป็นเจ้าพนักงานประจำสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่กรุงเทพนะคะไปยักยอกเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเนี่ย7 ปีเลยนะรวมมูลค่าความเสียหายนับ10
อืม
ล้านบาท
ครับ
คือเงินที่สมาชิกประกันสังคมเขาจ่ายกันส่วนหนึ่งต้องมาจากบริษัทส่วนหนึ่งต้องมาจากลูกจ้างแบบเราปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการดูแลยักยอกมา7
อา ครับ
ปีเต็มๆค่ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวไปดูภาพขณะที่มีการจับกุมผู้ต้องหานะคะเจ้าตัวเนี่ยหลบหนีไปเป็นพนักงานร้านค้าแห่งหนึ่งที่ถนนพระราม 9 กรุงเทพโดยเหตุการณ์นี้จริงๆย้อนกลับไปเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 50 จนถึงปี 57 นะคะ
อืม
คือหลายคนเนี่ยพอมีข่าวนี้ถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำได้ยังไงเพราะเดี๋ยวนี้ระบบมันออนไลน์หมดแล้ว
ครับ อา
แต่ว่าเราต้องย้อนกลับไปว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปี 50 น่ะ
อื
บางครั้งระบบมันยังเป็นแบบเขียนมือหรือว่าอาจจะออนไลน์ไม่เต็มรูปแบบนะ
ม ครับ ยัง manual อยู่เลยอืม
ใช่ ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะคะเป็นพนักงานประกันสังคมตำแหน่งนิติกรพนักงานชั้นสูงสังกัดสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 กระทรวงแรงงานคือเรื่องนี้เราตรวจสอบเพิ่มเติมกับพันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลาผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ท่านบอกว่าจริงๆปกติเนี่ยกระบวนการการทำงานของประกันสังคมคือลูกจ้างอย่างเราๆก็จะต้องจ่ายเงินสมทบกันเดี๋ยวนี้เท่าไหร่700กว่าบาทนะ
ครับ อา
5% แล้วก็ตัวของบริษัทเนี่ยก็ต้องสมทบมา
ครับ
5% ซึ่งก็จะมีนายจ้างบางรายที่จ่ายล่าช้าบ้างหรือว่าบางรายที่อาจจ่ายเป็นเช็คมา
อืม ครับ
พอประกันสังคมไปขึ้นเช็คเช็คเด้งนะคะทำให้ต้องมีนิติกรทำหน้าที่ติดตามทวงถาม
อา อ๋อนี่คือมีหน้าที่ในการทวงถาม
ซึ่งตัวของผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่ติดตามทวงถามเท่ากับเงินมันจะเป็นก้อนใหญ่นะเวลาไปทวงถามทีหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ปรากฏว่าวิธีการของเขาก็คือเขาไปติดตามทวงถามแต่พอติดต่อบริษัทได้
ครับ
เรียกรับเงินเป็นเงินสดนะคะ
อา
แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารพูดง่ายคือใบเสร็จรับเงินปลอม
อ๋อ
ที่ประทับตาของสำนักงานประกันสังคม
ก็คือทำทีว่าทำตามหน้าที่ใน่การไปทวงถามเงินประกันสังคมตรงนี้จากบริษัทเอกชน
ใช ตัวเองมีอำนาจเซ็นแล้วไง แล้วก็ทำใบเสร็จปลอมให้เขาไป
อ๋อ อา
ทำอยู่แบบนี้นะคะซึมลึกมา7 ปี
สุดท้ายเงินไม่เข้าระบบ
ไม่เข้าเลยยักยอกได้ไปทั้งหมด
อืม
10,085,350 สตางค์
โอ้โฮ
เอาไปฟังเสียงนะคะชุดสืบสวนที่ติดตามจับกุมตั้งแต่ปี 50 จนถึงปี 57 ที่เขาก่อเหตุทำยังไงบ้างค่ะ
ครับ
แกก็เจรจาให้ทางบริษัทพวกนี้เอาเงินสดถือมาเคลียร์กันเลย เสร็จปั๊บเนี่ยพอแกรับเงินสดปั๊บแทนที่แกจะเอาเข้าบัญชีของประกันสังคมแกก็เอาเข้าบัญชีส่วนตัวแล้วแกก็ออกหลักฐานเท็จ
อืม
อะไรแบบนี้ให้กับบริษัทไป
อ๋อหลักฐานปลอม
แล้วใช่ครับ
ค่ะอ๋อ่
ปรากฏวา แกทำมาทั้งหมด7 ปีติดต่อกัน
โอ้7 ปีค่ะ
ทำมา7 ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี50ถึงปี57นะครับมี
ค่ะ
มีเช็คนะครับที่เราที่บริษัทพวกนี้ที่เสียหายเนี่ยแล้วก็ถูกเบียดบังไปนะประมาณสัก100 กว่า
อืม
บริษัท
ค่ะ
นะประมาณนั้นนะครับทีแล้วก็แกก็ขาดงานทางประกันสังคมเขาก็เลยปลดออก
อืม ค่ะ
พอปลดออกเนี่ยเรื่องก็ส่งมาที่กองปราบปรามการทุจริตในภาค2นะครับตอนนั้นผมก็ดูอยู่เป็นผอ.อยู่
คือวิธีการไม่ได้ซับซ้อนเพียงแต่ว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะจับเงินนั้นนะคะ
อืม ครับ
คดีนี้ต่อมาคณะกรรมการปปท.เนี่ยมีมติชี้มูลความผิดแต่ตัวของหญิงสาวคนนี้ไม่มาพบกับพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาล
อา
คือหนีเนี่ยแหละพูดง่ายๆแล้วก็ไปหลบหนีอยู่ทำตัวโลโปรไฟล์ไม่เข้าทำงานที่ต้องสังกัดห้างร้านบริษัทที่จะต้องเข้าระบบ
ครับ อืม ครับ
ทั้งที่โปรไฟล์ตัวเองเนี่ยการศึกษาก็ดีเป็นนิติกรผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายด้วย
อืม
ก็ใช้ความรู้ส่วนนี้แหละมาหลบหนีตั้งแต่ปี 57 หมายจับเนี่ยออกปี
ครับ
65 แล้วก็เพิ่งจับได้นะปัจจุบัน
อืม
ส่วนเรื่องเส้นทางการเงินนะคะจากการตรวจสอบยังไม่พบว่าผู้ต้องหารายนี้มีเส้นทางการเงินคือต้องย้ำว่าเป็นเส้นทางการเงินที่ตรวจสอบได้
ครับ
ว่าไปถึงใครบ้างเพราะอย่าลืมว่ารับเป็นเงินสด
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่า10 ล้านนะตอนนี้ไปถึงใครบ้างเพราะว่าตรวจไม่พบนะคะว่าเธอเนี่ยยักย้ายไปที่ใครบ้างแล้วก็เงิน10
ครับ
ล้านนะตอนนี้ไม่มีในระบบเลย
อ้าว
คือยังไม่รู้ตำรวจแล้วก็ปปท.ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำถึงมูลเหตุจูงใจแล้วก็เรื่องของเส้นทางการเงินด้วยเอาไปฟังอีกช่วงหนึ่งค่ะ
อืม ครับ
พฤติการเราเจอว่ามีขบวนการหรือคนร่วมอีกไหมคะ
ไม่มีครับเราเจอว่าเขาทำคนเดียว
อ๋อ
นะครับเขาทำคนเดียวคือตัวเขาเองเป็นอะไรที่ผมเองผมดูประวัติเขาดูอะไรเขาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าการศึกษาดีด้วยจบดีด้วยจบมหาลัยดีด้วยนะครับคณะดีด้วย
อืม ค่ะ
นะครับก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไปอาจจะมีความจำเป็นเนาะผมว่าเนี่ยมันก็คง
ค่ะ
แล้วแต่ในความจำเป็นในส่วนของบุคคลนะครับ
อืม
แต่ว่าที่เราตรวจสอบเนี่ยคนเดียวนะครับเราไม่เจอเส้นเงินไปที่คนอื่นเคสนี้เราเจอประจำนะครับก่อนหน้านี้เราก็เจอเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
สรรพากร
ค่ะ
เวลารับเงินนะครับจากตัวผู้เสียภาษี
อืม
แล้วก็ไม่เอาเข้าระบบ
ค่ะ
ไม่เอาเข้าระบบพอไม่เอาเข้าระบบแบบพอคนเข้ามาตรวจใช่ไหมครับเอ๊ะทำไมบริษัทนี้ไม่เอาเงิน มาจ่ายภาษีก็ทำเรื่องทวงไปที่บริษัท
ค่ะ
บริษัทก็บอกเอ๊ะวันนั้นก็จ่ายแล้วเนี่ยหลักฐานอยู่ตรงเนี้ยนะครับพอไปเช็คอ้าวก็เหมือนเดิมเลยก็คือทุจริตก็คือไม่เอาเงินเข้าระบบแต่ว่าออกใบให้กับบริษัทไป
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือหลักการเดียวกัน
อืม คือทางปปท.บอกว่านอกจากเรื่องของประกันสังคมก็ไปเจอเจ้าที่สรรพากรด้วยใช้วิธีการหลักการเดียวกันคือตัวเองมีอำนาจหน้าที่แล้วก็ไปทำแบบนี้ไม่เอาเงินเข้าระบบยักยอกเงินนะคะเรื่องนี้ล่าสุด
อืม
ทางปปท.ยืนยันว่าไม่กระทบต่อผู้ประกันตน เพราะถ้าจากเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยทางฝั่งของสำนักงานประกันสังคมต้องไปเอาผิดทั้งเรื่องของคดีละเมิด หรือว่าไปฟ้องร้องเอาผิดคดีอาญากับตัวของเจ้าพนักงานรายนี้
อืม
ไม่เกี่ยวกับเงินสมทบที่ส่งไปเพราะว่าบริษัทเขาก็มีเอกสารว่าเขาได้ส่งไปเรียบร้อย
อืม ครับ
ส่วนคดีที่หญิงสาวรายนี้อดีตนิติกรถูกแจ้งความเอาผิดนะคะ มีทั้งเป็นเจ้าพนักงานทำการจัดการหรือรักษาทรัพย์แล้วบิดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน
อืม
157 นะคะ ประพฤติผิดมิชอบ แล้วก็มีการแสดงตัวให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่เพื่อแสวงหาประโยชน์ก็โอ้โห ติดคุกยาวๆไป
ครับ
ทั้งที่ตัวเองมีโปรไฟล์ดี แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยคือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายด้วยค่ะ
อืม ครับ